สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องผู้นิยมสะสมพระเครื่องพระแท้สากลนิยมทุกท่านนะครับ นี่วันนี้มากันอีกหนึ่งคลิปเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปี 2515 นะครับ นี่พิมพ์ อันนี้เรียกว่าพิมพ์นับแบงค์นะครับ นับแบงค์มีเฉพาะเนื้อทองเหลืองเท่านั้นนะครับ ไม่เคยพบเจอเนื้ออัปปาก้านะครับ นี่เจอนับแบงค์ต้องเป็นเนื้อทองเหลืองเท่านั้นนะครับ วันนี้มากันอีกหนึ่งแบบนะครับ นี่เป็นแบบพระใช้ๆนะครับ พระล้างมาเจ้าของล้างมานะครับ เพราะว่าใช้แล้วก็ เดาว่าน่าจะเกิดสนิมนะครับ นี่สนิมกินสนิมกินนะครับ นี่น่าจะแบบเลี่ยมสาแลกมานะครับ เลี่ยมสาแลกเลี่ยมลวดนะครับ นี่ไว้เห็นไหมฮะเป็นรอย พวกนี้โดนสนิมกินนะครับ แล้วก็ล้างออก โดนสนิมกินแล้วก็ล้างออกเห็นไหมฮะ นี่เดาว่าเนี่ยน่าจะเป็นกระเช้านะครับ นี่มีกระเช้าอยู่ตรงนี้นะครับ น้ำก็เลยไม่เข้านะครับ นี่ อันนี้คราบที่สนิมกินหนักๆนะครับ นี่เขาก็ล้างไม่ออกนะครับ เป็นชาวบ้านล้างนะครับ นี่แต่ก็ยังดูแท้ได้นะครับ ยังดูแท้ง่ายนะครับ ดูง่าย พระแท้ดูง่ายนะครับ นี่จำตำหนิเห็นไหมฮะผมเคยบอกตำหนิไปหลายๆครั้งแล้วนะครับสำหรับพิมพ์นับแบงค์นะครับ นี่ดูเส้นใต้นี้นะครับ ดูเส้นใต้มือนะครับ นี่เป็นพิมพ์นับแบงค์นะครับ สภาพนี้นะครับ สภาพนี้นะครับ ซื้อเข้าก็ 20,000 ปลายๆนะครับ 30,000 ต้นๆนะครับ ก็บอกตรงๆนะครับ สภาพนี้เวลาขายออก ถ้ากิ่งดังมีโค้ดแบบนี้นะครับ เวลาขายออกก็อยู่ 30,000 กลางๆ 35,000 37,000 นะครับ นี่ ก็ยังถือว่าเป็นราคาเบาๆนะครับ นี่เป็นพระแท้ราคาเบาๆนะครับ เป็นสภาพใช้นะครับ ถ้าสวย ก็ยังซื้อกันหลักแสนอยู่นะครับ แต่ต้องสวยแชมป์ๆผิวปีกแมงทับอย่างนั้นนะครับ ก็ยังหลายๆก็ยังเป็นแสนอยู่นะครับ แต่สภาพนี้นะครับนี่ พระเครื่องนะครับ ราคาอยู่ที่สภาพนะครับ อยู่ที่สภาพนี่แบบนี้ก็ ใช้พุทธคุณได้นะครับ ไม่ขี้เหร่นะครับ แบบนี้ นี่ ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมตีกล้องให้ดูนี่มือนับแบงค์เห็นไหมฮะ มือนับแบงค์นะครับ บางคนจะสับสนกับ พิมพ์มือเลข8นะครับ เขาจะคล้ายๆกัน แต่หน้าไม่เหมือนนะครับ หน้าคนละหน้ากันนะครับ นี่ดูเส้นคมๆที่แก้มนะครับ นี่เส้นนี้เลยเห็นไหมครับ เส้นนี้คมๆนะครับ เส้นคู่คมๆนะครับ นี่ดูเส้น ระหว่างสังคติมาที่ซอกแขนเห็นไหมฮะ พวกนี้อยู่ในส่วนลึกนะครับ จะยังคมอยู่นะครับ จะไม่ค่อยโดนสัมผัส พวกนี้ต้องคมนะครับ เป็นเส้นขนแมวเล็กๆคมๆนี่ ดูใต้มือนะครับ นี่ เห็นไหมฮะดูโค้ดนะครับดูโค้ดจะจิกๆลึกๆนะครับ1415นะครับดูรูอุดนะครับรอยปาดก้นนะครับ นี่พวกนี้เป็นผ้าแท้ดูง่ายนะครับนี่ดูหลังใบหูเห็นไหมฮะหลังใบหูเขาจะ ตัดคมเป็นธรรมชาติเห็นไหมฮะปิ้นคมๆเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ นี่รอยปิ้นด้านเหนือหัวไหล่นะครับ แล้วก็ตัวหนังสือหลวงพ่อเงินจมแบบนี้นะครับ คมๆนี่ขนาดใช้มาอย่างลึกคมอยู่เลยนะครับ แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับใช้ แบบนี้นะครับ ใครมีแบบนี้นะครับใครมีแบบนี้นะครับนี่ไม่ว่าจะสภาพไหนนะครับถ้าเป็นหลวงพ่อเงินปี215รับเช่าถึงบ้านนะครับ นี่รูปหล่อมี4พิมพ์นะครับนี่มี ข้อ L มือจุดมือนับแบงค์มือเลข8นะครับใครมีแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ผมมีไลน์แอดแล้วนะครับเป็น @vra6688 นะครับมีแอดนำหน้านะครับ vra6688 นะครับนี่ แอดมาที่ไลน์แอดได้เลยนะครับส่งรูปชัดๆหน้าหลังก้นนะครับข้างแบบนี้นะครับ นี่ใครมีแบบนี้ยังรับเช่านะครับรับเช่าทุกสภาพนะครับราคาคุยกัน นะครับผมถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ยังไงรบกวน เพื่อนๆพี่ๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับโอกาสหน้าได้พระเครื่องหลวงพ่อเงินหรือว่าที่เล่นหากันยอดนิยมนะครับ เดี๋ยวผมเอามารีวิวชี้ตำหนิจุดตายคร่าวๆแล้วก็ราคาที่เล่นหากันในปัจจุบันนะครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ